ฮู้สิมีสิอึดอีสร้างลิงหันนี่ให้ตัวนี้นี่มักสลีนี่จนบ่ได้กินได้ลิงหักหมด
โอ้เนาะ
ข้าวไห้นี่แม่นบ่เหลือเลยเนาะ
บ่เลื่อยสั่งลูกเอ้ยมีแต่เมื่อยซื่อๆแม่แม่นี่ทำคนทุกข์คนยากนี่
โอ
เฮ็ดให้
้
เสียดายเนาะ
กาคิดได้กินบ่ได้กินจิลิงจิกนัก
อ่า
ข้าวซ้ำนี่นี่ฮอดทอกมานี่มันกินหมดแหละ
เออ กำลังถก
อ๋อ
ไปย่างแต่เจ็ดโมงฮอดหนึ่งโมงก็ฮอดเลย
โอ
โอ้
้
ลิงบ่แม่นสี่สิบห้าสิบทั้งร้อยพอนะ
โอ้เป็นร้อยพุ่น
โอ้
เออ
เออ
หลายขนาดเนาะ
สมองนึงมันก็กินละหมดแล้ว
โอ้
คือเฮาคนเสลียงนี่คันลูกยิงนี่เอาผัวหมด
อ่า
บ่บ่อยู่นำแม่
กะลูกยิงนี่
โอ้
อะ
คันว่าเอาผัวนี่แม่นบ่อยู่นำแม่เลยเนาะ
บ่คันลูกชายเนี่ยเอออยู่นำแม่เออพ่อเสลียงแหละแม่นี่
โอ้ โอ้แม่นผู้ชายเป็นผู้เลี้ยงแม่อีกบ่
เออคันผู้ชายนี่อยู่นำแม่เลี้ยงแม่คันผู้หญิงนี่
โอ้ แม่นไปนำผัว
เออไปนำผัวอยู่นำผัวมีนี่อยู่ผู้เดียวนั่นแหละบ่มีไผสิเลี้ยงสิ
อันนั้นแบบว่าสินสอดค่าดองนี่คันว่าลูกยิงเอาผัวไปอยู่นำลูกนำผัวเนี่ยนั่นนี่ก็เงินค่าดองนี่แม่นจ่ายเบิดเลยบ่
จ่ายโตอ่าควายตัวหนึ่ง
โอ้ย
แล้วเออไม่แต่ควายตัวหนึ่งนั่นนี่เฮ็ดนอนอยู่นี่นอน
หลายหลายอยู่บ่หลายอยู่บ่เขา
บ่จักแนวลิงเด้ลิงจิกมันเต็มสมดเลยลูก
มีลิงบ่แม่อยู่
อุ้ยซื้อไปสั่งลิงเป็นพันเป็นร้อยพุ่น
โอ้
เอ้า
คิดว่าบ่มีนี่
คิดว่าบ่มีได้นี่
สิมีสิอึดอีสั่งลิงหันนี่ให้ตัวนี้นี่มักสลีนี่จนบ่ได้กินได้ลิงหักหมด
โอ้เนาะ
เนาะบ่คิดว่าอยู่ภูจังซี่สิมีลิงมาลงมากินข้าวกินน้ำเนาะ
เออ
โอ้มีลิงเซ้ยเนาะ
ลิงมีแล้วลิงหันลิงจีกข้าวหันหมด
โอ้
อ่าตบลิงตัวใหญ่บ่แม่
ซ้ำซับนี้ใหญ่บ่แม่นใหญ่โพด้
โอ เขาจับเอาบ่ได้บ่
อ๋อ
โอ้ยจับบ่ได้ดอกจับเอามันเต้น
แล่นไปเลย
นำกกไม้กกตอกหัน
โอ้
อ๋อ
ข้าวไห้นี่แม่นบ่เหลือเลยเนาะ
บ่เลื่อยสั่งลูกเอ้ยมีแต่เมื่อยซื่อๆแม่แม่นี่ทำคนทุกข์คนยากนี่
โอ้
เสียดายเนาะ
ได้กินบ่ได้กินจิลิงจิกนักข้าวซ้ำนี่นี่ฮอดทอกมานี่มันกินหมดแหละ
อ่า เออ กำลังถอกกำลังมา
อ๋อ
เออ
เนี่ยจีกเลย
เออ เออจิกเลย
โอ้
สองสามเทื่อคนกูงหาให้น้อยเดียวมันหมดแล้วนี่
เพราะว่ามันอยู่อยู่เป็นฝูงเนาะ
เออ
โอ้แม่นี่อยู่บ้านใดนี่
อยู่น้ำสุขเจริญใส
โอ้แต่เจริญไส้ลงมาพี่
เออ
มาเฮ็ดไห้อยู่พี่
เอออยู่หันบ่มีป่าแหละป่ามีแต่ป่าเราหมด
อ๋อ
บ่มีป่ามีดงไปห้วย ไปเฮ็ดอยู่นี่ <laughs> มีแต่ลิงกินหมดที่
อ่า
หมด
มีแต่ลิงเนาะ
เออมีแต่ลิง
เออ แต่อันนั้น
มีแต่ลิงมีแต่หมูป่าแล้วบ่ได้กินในสั่งแม่นี่ จักสิตายจักสิ
มุ
<laughs> จักสิจังใด
เคยเคยได้อยู่บ่หมูป่า
บ่แม่นี่บ่มีผัวมีลูกสิได้บ่คนอื่นนี่บ่บ่อึดดอกมันได้
อ้าว แม่แม่อยู่ผู้เดียวบ่อยู่นี่
บ่มีลูกมีผัวมันก็เสีย สี่ห้าปีแหละ
โอ
ผู้เดีย้วตามป่าตามดง
อ่า
ตอนนี้ลูกนี่สิไปไส
สิขึ้นไปเจริญไส้คือกันมื้อนี้อ่า
อืมลูกอยู่บ้านใด
โอ้อยู่พุ่นไซชีพุ่นแหละอ่าขึ้นมาเที่ยวมาเลาะ มาท่องมาเที่ยวโอ้อยู่พี่มีลิงเนาะ
โอ้มีลิงหลาย
อันนั้นแม่แม่แม่ขี่รถมาบ่มาแต่เจริญไส้ลงมานี่
แม่ขี่รถนั่นแหละคันบ่ขี่รถย่างไปย่างแต่เจ็ดโมงฮอดหนึ่งโมงก็ฮอดแล้วดิ
โอ
โอ้
้
คันว่าย่างเออย่างย่างตีน
ย่างแต่เจ็ดโมงเช้าเนาะ เออย่างย่างมาเดินหรือว่าเดินเท้าย่างมาเจ็ดโมงเช้าโอ้
เออ
อยู่ไสเฮือนนี่ใกล้บ่กันตุบอยู่นี่
ตูบอยู่นี่บ่
เออ
บ่ไกลปานใดค่ะอันยังไง
แนมเห็นบ่
บ่เห็นแนวกกไม้คันบ่มีกกไม้นี่เห็น
บ่เห็นต้อง โอ้ต้องได้ย่างต้องได้ย่างลงไปอีก
เออ
โอ้ อ่ะขออนุญาตถามชื่อแม่ชื่อจังใดน้อนี่บางทีมีโอกาสลูกสิได้ขึ้นไปบัดสิพ้อกันอยู่เจริญไส
สอเพียนเพียน
แม่เพียร
แม่เพียนเออแม่เพียน
โอ้อายุจักปี
ไม่เพี้ยนเนาะ
อายุ เจ็ดสิบหกสิบนะตามหาเข้ามานั่นประมาณ
เจ็ดสิบประมาณเอ้าเองอ่าส่ำนี้ลูกประมาณให้ประมาณ ห้าสิบกว่า ยังหนุ่มอยู่
บ่หนูบ่ผิด
โอ้ อาชีพนี่แม่นเฮ็ดไร่ตลอดได้เนาะ
เฮ็ดใช่ตลอดหั่นลูก
แต่ว่าได้รับผลเสียหายเป็นจากลิงเนาะ
เออ
จากสัตว์อื่นบ่มีบ่มากินครับทำลาย
สัตว์อื่นก็บ่อึดดอกเรื่องหนูเรื่องลิงนี่โอ้ยกัดขนาด
อ๋อ
อ๋อ
กับหนูกับลิงกับหมูป่าหันกินนี่บ่บ่ได้กินอีสังดอกเขาว่าแม่นี่จักสิ่งเกิดมาตายแหละ
อ๋อ
ต้นซื่อ
โดยโดยโดย เนาะ นั่นแหละลูกคิดว่าได้ยินแต่ข่าวๆบ่คิดว่าสิมีลิงอยู่พี่โอ้มันลงมาแต่ภูพุ่นบ่
ๆเออ ผู้หัน
ภูบ่อนสูงๆหั่น
ทำนั้นแล้วผิด ทางควรสูง
อ๋อ
อ๋อ
ๆมันมาเห็นมันเห็น ให้นี่ไปเลยย่างเต้นเลยตามกกไม้กกตอกหัน
อ๋อ
มันโตลิงมันแม่น สิย่างหมดแต่ นำที่ดินย่างนำกกไม้กกตอกมันเต้น
อ่าไต่ไปเลยเนาะ
เออ
พี่น้องเอ้ย โอ้ น่าเห็นใจอยู่แม่เพิ่นแม่เพียนเพิ่นว่า
เออ
เขาให้เพิ่นมีแต่ลิงจีกกิน
จน
แถวนี้นี่คือสิบ่มีลิงให้ให้นี่นี่คือสิบ่มีเนาะแถวนี้
บ่มีบ่บ่ยินเพิ่นจมคิดว่าบ่มีคือว่าเฮาในเมื่อบ้านก็จมมีแต่ลิงขี้ข้าวนั่นแหละ
อ๋อ
ไปใส่มาใส่ก็มาแม่ก็เว้ามีแต่ลิงขี้ข้าวหมด
อ่า
แนวอีต้นเด้เบิ่งข้าวก็งามบ่งาม
เขางามก็บ่ได้บ่ได้ย้อนลิงเนาะ
เออ
อ่า
กินจนเว้าแหละนับแต่ข้าวซำนี้
เขากำลังขึ้นบ่ทันได้พูดได้หยังกาลิงเอาก่อนแล้ว
เออ เออ
โอ้พี่น้อง
เดี๋ยวนี้แห้งทอกนี่แห้งมันกินบ่มีบ่มีสั่ง
ถือว่าศัตรูพืชของพี่น้องหรือว่าของพี่น้องชาวเขตภูดอยของพี่น้องที่เพิ่นเฮ็ดไร่อยู่เทิงภูนี่ก็มีหนูมีลิงที่สำคัญในเลี้ยงลิงเลยเนาะมันใหญ่มันอันนี้เฮ็ดหลายเนาะ
เออเออลิงบ่แม่นสี่สิบห้าสิบทั้งร้อยพุ่นนะ
โอ้เป็นร้อยพู้น
โอ้
เออ
หลายขนาดเนาะ
ละหมดแล้ว
โอ้
อ่าให้ทำเฮกตาร์หนึ่ง
ให้ซ้ำเฮกตาร์หนึ่งนี่แม่นบ่เหลือเนาะ
เออ
พี่น้องเอ้ยถือว่าได้รับความเสียหายแต่ละปีนี่ได้ซื้อข้าวได้เนาะซื้ออยู่บ่หรือว่าพอกุ้มกิน
ซื้อ ละซื้อบางเล็กบางน้อยล้านหนึ่งสองล้านก็ว่าบ่บ่บ่ปานใดดอก
โอ้
โอ้
ถือว่าซื้อบ่หลายเนาะ
เออจังว่าบ่หลายนั่นแหละส่ำนั้นคันพอกินนี่หมดปีหมดเดือน
อ่า
ห้าสิบสามล้านนั่นแหละแต่เงินคำบ่มีไผสิหาไปใส่แม่หันก็เฒ่าแก่และลูกหลานบ่มี
โดยโดยโดยบ่มีลูกพ่อคนเลยบ่
มีว่าบ่มีก็มีแหละลูกของแถวเฮาน่ะคันมีลูกชายบ่มีมีแต่ลูกหญิงสองสามคนมันเอาผัวหมด
โอ้เอาผัวเบิดแล้ว
เออเอาผัวหมดแล้วนี่แม่นี่อยู่ผู้เดียวหั่นแหละของบ่แม่นคือคนลาวคือว่าคนลาวนี่ให้แน่มีลูกลูกลูกหญิงนี่อยู่นำอยู่นำแม่นำแพ่นำแม่นำพ่อคือเฮาคนกะเหรี่ยงนี่คันลูกหญิงนี่เอาผัวหมด
โอ้ อ๋อ
บ่อยู่นำแม่
ถ้าลูกยิงนี่คันว่าเอาผัวนี่แม่นบ่อยู่นำแม่เลยเนาะ
โอ้
บ่คันลูกชายนี่เอออยู่นำแม่
โอ้ลูกละคิดว่าลูกผู้หญิงนี่เขาสิเอาผัวแล้วแล้วก็สิมาเลี้ยงแม่มาอยู่กับแม่โอ้เผาแม่นี่แม่นเผาตะเลี่ยงเนาะ
เออพ่อเสลี่ยงแหละแม่
โอ้แม่นผู้ชายเป็นผู้เลี้ยงแม่อีกบ่
เออคันผู้ชายนี่อยู่นำแม่เลี้ยงแม่คันผู้หญิงนี่
ไปนำผัว
เออไปนำผัวอยู่นำผัวมีนี่อยู่ผู้เดียวนั่นแหละบ่มีไผสิเลี้ยงสิเบิ่ง
เออ
โอ้
เออเออโดยโดยโดยอ่าอันนั้นแบบว่าสินสอดค่าดองนี่คันว่าลูกยิงเอาผัวไปอยู่นำลูกนำผัวเนี่ยนั่นนี่ก็เงินค่าดองนี่แม่นจ่ายเบิดเลยบ่
จ่ายโตอ่าควายตัวหนึ่ง
ควาย
แล้วเออไม่แต่ควายตัวหนึ่งนั่นแหละควายมันบัดทอดพายุกินนี่ตายหมด
อ๋อ
มีสั่งมีแต่พายุกินนั่นแหละ
คือ สินสอดค่าดองน่ะมีควายตัวเดียวหั่นบ่
เออมีแต่ควายตัวเดียวนั่นแหละ
เงินเด้เป็นเงินบ่มีบ่
บ่
บ่มี
อ๋อ
บ่มีแถวเฮาบ่มี มีแต่ควายอ่าผู้หนึ่งหั่นบ่มีแล้ว
อ๋อ
แต่อันนั้นนั่นแหละมีแต่ควายผู้หนึ่ง
ควายตัวหนึ่งค้ำอีหยังก็บ่มีเนาะ
บ่มีบ่มีแถวเฮาบ่มี
อ้าวแม่นอหลีบ่แม่นี่
แม่นอีหลีแม่นตัวไทย
อ๋อ
โอ้
บัดอันนี้ถามได้แม่บัดควายนี่ตัวใหญ่หรือว่าตัวน้อย
ควาย
ประมาณจักเขา
ควายแม่หั่นเด้อืมบ่จักแม่ <laughs> บ่จักน้อยบ่จักใหญ่
ควายแม่ อ๋อ
ควายตัวแม่
เออควายแม่หั่นอันหนึงมีแต่อันนั้นหั่นแหละมี
มีแต่
อ๋อ
แต่ควาย
ตัวเดียวเนาะ
เออมีแต่ตัวเดียวหั่น
อ๋อ
ควายแม่ตัวเดียวหั่นแล้วส่ำนั้นบ่มีสั่งแม่นี่อยู่ผู้เดียวแหละควายตัวนั้นนี่บาดฮอดพายุนี่ตายบ่มีสั่ง
แล้วบ่ได้ค่าเนาะ
เออบ่ได้ค่าบ่มีสั่ง
อ่า
อ๋อ
โอ้ลูกหากะฮู้ได้ว่าค่าดองอยู่นี่ควายตัวเดียวก็ได้จังควายตัวหนึ่งเนาะ
เออ
โอ้ต่างเนาะ
แม่น
ต่างกับชนเผ่าลาวลุ่มปานใดเนาะ
จ้า
แม่น
ชนเผ่าลาวลุ่มนี่จะมีเงินมีคำ
อืม
อ่าอยู่พีบ่มีคำเนาะ
บ่
เงินก็บ่มีเนาะ
เงินก็บ่มีคำก็บ่
คำบ่มีเงินบ่มีแต่ควาย
มีแต่ตัวควายครับอ่าๆโอ้โดยโดยแม่อ่าขอบใจหลายๆเด้อ
เออใหญ่
อันนี้สิย่างลงไปให้อีกบ่นี่
เออค่อยไปอัดเส้นทางมันย่านคนที่บ้านนะ
มีบ่
คือบ่บ่ที่ซึ่งมีคนที่บ้านนะอันโตยิ่งนะเดี๋ยวนี้มันก็มันว่ามันใกล้เมื่อเก่าหั่น
โอ้เพิ่นไปลักเพิ่นลักบ่
บัดมัน เออบัดมันฮอดกระตูกมันมันเอาสินเอาเสือเอาเฮ็ดในช่างก็เอาของกินของยากก็เอาหมดเอานี่สะตามสะตามไซนั่นคอยไปอัดเส้นทางมันบ่เห็นบ่ให้ขึ้นมา
อ๋อ
เพิ่นย่างย่างเอาบ่นี่
อ๋อ
อืมเดี๋ยวนี้นี่คนเนี่ยคนบ่อนไปเมื่อบ้านคนบ่เมื่อบ้านกับพระอำหั่นเมืองเก่าเมืองใหม่มันไปหมด
อ๋อ
อันโตเจ้าบ่เคยเห็นบ่ลูกอันต่ออันโตผู้หญิงหั่นนะ
เคยเคยเห็นอันว่าอยู่อยู่อันนั้นเพิ่นเข้าเรือนเขาเห็นก็ว่าคนเจริญไส้แม่นบ่
เออย่านอันนั้นอันนั้นแหละอันนั้นแหละเฮาอันนี้ย่านเฮาไปอัดเส้นทางหั่นย่านมันแหว่นะ
โอ้เพิ่น เพิ่นเห็นหยังก็เอาเลยเนาะ
ก็เอาเลยเอานี่สะตามสะตามสายเลยมันทำลาย
โอ้
คนมันค่ะมันว่าไก่ดิบมันก็กิน
โอ้
โอ้
อ่า เขาเห็นช่างช่างลักหมดเอาหมด
โดยโดย
คนที่บ้านตัวนั้นนี่เขาไปอัดเส้นทางบ่ให้มันแหวนะมันบ่ยาก
โดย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 อ่านอนอยู่นี่จักคนแม่นอนอยู่
สองสามคนเหรอ
เดี๋ยวกับลูกบ่
ลูกแม่นอนกับผู้อื่นเลยลูกเอ้ยลูกก็บ่มา
เออ อ่าโดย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 อ่าขอบใจหลายๆเด้อแม่เด้อขอให้อยู่ดีมีแรงเด้อมื้อนี้ปีนี้เด้อขอให้ร่ำรวยอ่าบ่ทันได้หูดข้าวให้เนาะ
บ่
อ่าขอบใจขอบใจอ่าพี่น้องนี่คือแม่เพียนเพิ่นอยู่ทางบ้านเจริญไส้ลงมาเฮ็ดไร่อยู่แถวภูแดงตลาดแถวนี่
เออแถวผู้แดงแถวผู้แดงแล้วตั้งมันก็เอิ้น
แม่น เอ่อแถวภูแดงแถวรถตั้งเอ่อเขาน้ำสามปลาเพิ่นนี่ก็โอ้พี่น้องเอ้ยคือได้ยินที่แม่เล่าว่าว่ามีแต่ลิงแต่หนูเนาะหนักสุดนี่แม่นลิงเป็นร้อยตัวเพิ่นน่ะ
เออ มีแต่ลิงมีแต่หนูมีแต่หมูป่านั่นแหละกิน
อ่า มากินข้าวเพิ่นอ่า
แม่นี่จะให้บ่
ใต้ต้นแม่เพิ่นเนาะ
อ่าจั่งใดก็สู้ๆเด้อแม่เด้อ
สู้ก็สู้แล้วสู้แล้วก็ย่าน
อ่า
<laughs> ย่านบ่ได้
ขอบใจหลายๆสู้ๆสู้ๆอ่าเดี๋ยวลูกสิไปต่อก่อน
เออไป
ขอบใจ
อ่า
ก็ไป
หลายๆอ่าพี่
ขอบใจหลายแม่